สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าบุษแชร์เช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าบุษก็ยังคงติดตาม เรื่องของครูจุ๋มนะคะ ที่ทำร้ายเด็กนะคะ จากโรงเรียนสารสาสน์ราชพฤกษ์นะคะ ทางโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ร่อนจดหมายชี้แจง สั่งเด้งครูโหด ลงโทษนักเรียนเรียบร้อย ตั้งกรรมการสอบวินัย ส่งทีมกฎหมายช่วยผู้ปกครองแจ้งความ เตรียมคุยเรื่องเยียวยาอีกครั้งวันที่ 29 กันยายน 2563 นี้ค่ะ จากกรณีที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครูจุ๋มครูโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ที่ลงโทษเด็กอนุบาลโหดเกินวัย เช่นจับเด็กเหวี่ยงชนกำแพง หรือผลักเด็กไม่ให้ออกจากห้อง เพื่อลงโทษเด็กนะคะ สร้างความไม่พอใจกับประชาชนในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากนะคะ กดดันทางโรงเรียนให้มีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างเร็วที่สุด นะคะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ต้นสังกัดครูจุ๋มมีการออกหนังสือประกาศว่าจากการตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆ หลังจากผู้ปกครองร้องเรียนทำให้พบว่าครูพี่เลี้ยงลงโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุจริงๆ จึงได้เรียกนางสาวออนอุมาปลอดโปร่งมาสอบสวน อีกฝ่ายให้การว่า ได้ใช้วาจาการกระทำไม่เหมาะสมต่อนักเรียนจริง จนนักเรียนได้มีความเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจ ฉะนั้นทางโรงเรียนจึงสั่งให้พ้นสภาพการเป็นบุคลากรของโรงเรียน และจะลงโทษทางวินัยบุคลากรที่เกี่ยวข้องต่อไป นอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนกับผู้ปกครองได้นำคลิปไปแจ้งความสภ.ราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ และหารือถึงวิธีการแก้ไขแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ ด้านคดีความทางโรงเรียนจะคอยอำนวยความสะดวกให้เพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวอนุมาและบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด มีการส่งทีมกฎหมายมาช่วยเหลือใกล้ชิด มาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาการเยียวยาผู้ปกครองเสนอให้มีการติดกล้องวงจรปิด ในห้องเรียนและการเปลี่ยนครูประจำชั้น การจัดนักจิตวิทยาดูแลนักเรียน ส่วนแนวทางการเยียวยาต่อเหตุการณ์นี้จะคุยกันอีกครั้งวันที่ 29 กันยายน 2563 นี้ต่อไป หลังจากที่มีรายงานว่า จากเหตุการณ์การประชุมผู้ปกครองนะคะ ที่ผ่านมา ที่มีการเปิดคลิปขณะที่ครูจุ๋มทำร้ายเด็กคนหนึ่งนะคะ จนพ่อกับแม่ของเด็กคนนั้นทนไม่ไหว ปรี่เข้าไปตบครูจุ๋ม ส่วนพ่อนะคะ ก็กระโดดเตะครูจุ๋มนั่นเองนะคะ ครูจุ๋มนะคะ ได้แจ้งความกลับแล้วนะคะ หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และมีสาระฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าบุษจะติดตามข่าวดีๆ มาฝากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้ป้าบุษลาไปก่อน สวัสดีค่ะ